โอ้โหอะไรก็เป็นไปได้หมดจริงๆครับเด็ดมวยเดือดครับ หมัดเท้าเข่าศอกโอ้ย
อ้าวยังไงครับยังไงครับ
จิ้มขวาทีเดียวอีกแล้วครับ โดนนับเลยครับ จะเตะซ้ายหน้าโดนขวาจิ้มเข้าไป
ไปเลยครับหนึ่งนับครับ น่าจะเป็นเกมสั้นอยู่เลยครับคู่นี้ เจาะเข้าไปครับโอ้รับตัวครับอนันตศักดิ์ครับค่อยๆเลือกครับ หมัดมา ยังยกกาสูงครับยังไปได้ครับมิเชล โอ้แต่ขามุมตรงนี้ครับล่วงเลยครับเจอเตะเจาะยางเข้าไป
รับอย่างเดียวเลยครับไม่ทันจ่ายเลยครับ ยังไม่ทันจ่ายเลยครับ จะได้จ่ายหรือเปล่าครับมิเชล ถ้าอีกนับหนึ่งให้จบเลยนะครับ
โอ้ไปเลยครับเรียบร้อยครับเกมจบสั้นนี่เลยครับคู่นี้
เรียบร้อยครับโอ้โห ไม่ไหวครับ ขึ้นมานี่ไม่ได้ตั้งตัวครับพี่หมอบุญนีขึ้นลงขึ้นลงนะครับ เหนื่อยหน่อยครับแมตช์นี้
รอเลยครับวันนี้ครับอนันตศักดิ์สพลชัยภูมิครับ
เป้าด้วยครับดูครับจิ้มยังไงครับ สวนแข้งซ้ายครับหมัดขวาทีเดียวเลยครับ เปี้ยงเข้าไปครับหลังจากนั้นก็มาครับตอนนี้ครับนี่ครับ พอเพลียงพล้ำพอพลาดแล้วก็โดนเลยครับนี่ครับ โอ้โหออกไปแต่ละดอกนี่หนักๆทั้งนั้นนะครับดูครับไม่มีเบาๆนะครับโอ้โหเอียงตัวเตะ ต้นขาซ้ายครับ ช็อตสุดท้ายนี่กรรมการไม่นับนะครับ
นี่นะครับเอียงไปเอียงมาแล้วนะครับ
หมัดเท้าเข่าศอกโอ้ย
อ้าวยังไงครับยังไงครับ
จิ้มขวาทีเดียวอีกแล้วครับ โดนนับเลยครับ
โอ้แต่ขามุมตรงนี้ครับล่วงเลยครับเจอเตะเจาะยางเข้าไป
รับอย่างเดียวจ่ายหรือเปล่าครับมิเชล ถ้าอีกนับหนึ่งให้จบเลยนะครับ
โอ้ไปเลยครับเรียบร้อยครับเกมจบสั้นนี่เลยครับคู่นี้
เรียบร้อยครับโอ้โห เป้าด้วยครับดูครับจิ้มยังไงครับ สวนแข้งซ้ายครับหมัดขวาทีเดียวเลยครับ เปี้ยงเข้าไปครับหลังจากนั้นก็มาครับตอนนี้ครับนี่ครับ พอเพลียงพล้ำพอพลาดแล้วก็โดนเลยครับนี่ครับ โอ้โหออกไปแต่ละดอกนี่หนักๆทั้งนั้นนะครับดูครับไม่มีเบาๆนะครับโอ้โหเอียงตัวเตะ ต้นขาซ้ายครับ ช็อตสุดท้ายนี่กรรมการไม่นับนะครับ
นี่นะครับเอียงไปเอียงมาแล้วนะครับ
Round TKO in round number 1, the red corner.
เป็นอนันตศักดิ์สพลชัยภูมินะครับเอาชนะน็อกมิเชลเพนชติไปได้ในยกแรก